มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมาระโก บทที่เจ็ดข้อที่สามสิบเอ็ด ถึงข้อที่สามสิบเจ็ด ความว่า เวลานั้น พระองค์เสด็จออกจากเขตเมืองไทระผ่านเมืองไซดอนไปยังทะเลสาบกาลิลี กลางดินแดนทศบุรี มีผู้นำคนใบ้หูหนวกคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์ ทูลขอร้องให้พระองค์ทรงปกพระหัตถ์ พระองค์ทรงแยกคนใบ้หูหนวกคนนั้นไปจากกลุ่มชน ทรงใช้นิ้วพระหัตถ์ยอนหูของเขา ทรงใช้พระเขฬะแตะลิ้นของเขา ทรงเงยพระพักตร์ขึ้นเบื้องบน ถอนพระทัย แล้วตรัสว่า เอฟฟาธา แปลว่า จงเปิดเถิด ทันใดนั้น หูของเขากลับได้ยิน สิ่งที่ขัดลิ้นอยู่ก็หลุด เขาพูดได้ชัดเจน พระเยซูเจ้าทรงห้ามประชาชนเหล่านั้น ไม่ให้พูดเรื่องนี้กับผู้ใด แต่ยิ่งห้ามก็ยิ่งเล่าลือกันมากขึ้น ต่างก็ประหลาดใจมาก กล่าวว่าคนคนนี้ทำสิ่งใดดีทั้งนั้น เขาทำให้คนหูหนวกกลับได้ยิน และคนใบ้กลับพูดได้ คุณผู้ฟังครับวันนี้ จากบทพระวรสารวันนี้ ทำให้เราได้ทราบว่า ประชาชนในยุคนั้นไม่แตกต่างจากคนในยุคนี้ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ยิ่งห้ามก็ยิ่งเล่าลือกันไปมากยิ่งขึ้น แต่วันนี้ครับวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงห้ามเหล่าประชาชนและผู้คน มิให้โจจันข่าวเรื่องการรักษาโรคของพระองค์ครั้งนี้ เรื่องการทำอัศจรรย์ของพระองค์ครั้งนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าพระองค์นั้นไม่ประสงค์จะให้เขาทั้งหลายเห็นพระองค์แต่เพียงผู้ทำการอัศจรรย์ ทันใดนั้น หูของเขากลับได้ยิน สิ่งที่ขัดลิ้นอยู่ก็หลุด เขาพูดได้ชัดเจน พระเยซูเจ้าทรงห้ามประชาชนเหล่านั้น มิให้พูดเรื่องนี้กับผู้ใดแต่ยิ่งห้ามก็ยิ่งเล่าลือกันมากขึ้น ต่างก็ประหลาดใจมาก กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าคนคนนี้ ทำสิ่งใดดีทั้งนั้น ปัจจุบันนี้ ผู้คน กำลังชื่นชมพระเยซูเจ้าทุกคนต่างเล่าลือในแง่บวก แต่ในแง่บวกเหล่านั้นวันนี้พระองค์ไม่ต้องการให้คนบอกกันต่อไปบอกเป็นเสียงเล่าลือกันต่อไปว่า สิ่งที่พระองค์ทำนั้นสิ่งที่เห็นพระเยซูทำนั้นเป็นแต่เพียงผู้ทำการอัศจรรย์ พระองค์ไม่ต้องการให้คนเล่าลือเพราะการนี้ คุณผู้ฟังครับย้อนมองในชีวิตของเรา เราเองก็เช่นเดียวกัน เราต้องไม่มัวแต่คิดว่าพระเยซูเจ้าพระองค์สามารถทำอะไรให้เราได้บ้าง จนเราลืมฟัง ฟังว่าวันนี้พระองค์ตรัสอะไรกับเรา แล้วเรานำไปปฏิบัติตามพระวาจาของพระองค์ที่ตรัสแก่เราหรือไม่ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ ดี